สวัสดีครับ คลิปนี้พาพี่พาน้องมา ด่างที่โลเหรอครับ นี่คือด่างที่หาตอนครับพี่น้อง ด่างที่สี่ตอนครับ ด่าง 6 เส้นตอนหนึ่งพี่น้อง กันเรื่อยๆครับ ก็ตื่นสวยหน่อยจักหน่อย เป็นดวงอาทิตย์ขึ้นกันได้ลงมาพี่น้องเอ้ย นอนดึก ถ้าไปส่งการบ้านพญามากอยู่ ยากนำคลิปเลี้ยวนี่แหละครับ คลิปเลี้ยวน้องเบิ่งก็ได้ ผู้ติดตาม กับยูทูบแล้วมันส่ง ไปม่วนๆหัวไปซะละพี่น้องเอ้ย หาคนบ่มีเวียก เวียกหาอยากหากินจังซี่แหละครับ ขายขาย มากินแล้วครับ ครับ นำกันเรื่อยๆ ยาวๆเลยครับน้อง อ๋อ ปลาขาว ถ่ายยังไงพี่น้องเบิ่ง ได้ด่างก็มาปลานี่ก็ถ่ายปลานี่แหละครับพี่น้อง เห็นหู ส่องตาพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆ ฝนก็บ่ตกแล้วครับ สองมื้อแล้ว แหน่หลายหลายพี่น้อง อ๋อ ปลานี่มัน ฝนบ่ตกปลาก็บ่แล่นพี่น้อง บ่ได้ปลดอยู่ ห่าง โอ้ ไปเลย นะ ของแม่แพ้ลูก ขาวครับ งูก็ลงอยู่ครับพี่น้อง งูตายแล้วก็ลงมา ไปด่างให้กันครับ โอ้ แดดคือแดดครับเนาะ ไปตอนหนึ่งละ ตอนสองครับ ครับ หมุนเรื่อยครับ ชัดครับพี่น้องครับ เห็นไหมเนาะ จะย้อนแสง ด่างถี่ครับ โอ้ย นี่ก็หลายหลายพี่น้อง ไหลไปไหลมา ลมนี่แฮงสิเฮ็ดยากกว่านี้ครับ ขาว เบิ่งใส่ด่างลูกวิ่งครับ ไปใส่ด่างลูกหนีบคือเพิ่น เป็นลูกวิ่ง แต่ว่าเป็นลูกตะกั่วเป็นแบนนี่แหละครับ หันล็อกใส่ขาวล่าง กลมๆ ก็บ่ของครับเนาะ อยากรู้จักสูตรก็ทักเข้ามาเด้อครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีผู้บ่เป็นครับ ที่การสู้ด่าง ใส่ลูกตะกั่วไว้แปะๆ มันแบน โอเค บอกวิธีการเฮ็ดครับ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น เวลาเฮาเฮ็ดด่างจับต่องจับหยังก็บ่ค่อยคล่องครับ เพิ่นบ่ได้จับต่องครับ จับยัดใส่สอบเลย เวลากางก็ต้องดึงออกมา สางไปนำ กางไปนำได้ครับ บ่ได้ยากครับ มันคือด่างจับต่อง ด่างจับต่องลูกแปะๆ ก็ของด่างครับ เลยบ่เฮ็ดจักเทื่อ ของตาด่าง แต่ลูกเป็นแบนนี่แหละครับ หันใส่ขาวด่างไว้เอา ม้วนดีๆ ก็บ่คล่องครับ เวลาเฮามากู้มาหยังเฮาก็บ่ได้จับต่องนะครับ กู้เป็นเส้นเดียวจับใส่สอบไปเลย สบายครับ คือด่างครับ ด่างจับต่องลูกหนีบนี่ ถ้าสิไปสางอยู่บ้าน เสียเวลาครับ ผมว่า จับม้วนๆ ใส่สอบ โอ้ ปลาดุก อยากรู้จักวิธีก็ทักมาเด้อครับ บ่สิเฮ็ดเบิ่งเป็นตัวอย่างหน่อยๆก็เอาครับ พอได้เป็นแนวทาง บ้านผู้ใดเป็นแหนหลายที่เหมาะครับ เพราะเฮากู้แล้วเฮาสางเนี่ย สั้นๆออกก็แล้วครับ ดู พ่อกับแม่ไปทางไหนหมดเนาะ ลูกรุ่นนี้ยังบ่ได้แตกหมู่เลยครับ ปลาโดเนี่ย บ้านทองเบิ้มนี่หลายครับพี่น้องครับ หลาย เซียนก็มาหา เซียนตีปลาโดหลายครับ บ่ขาดแต่ละมื้อ ยาวเลยครับ ทำกันเรื่อยๆเลย ใส่ด่าง ที่สี่ตอนครับ ตอนที่สาม ตอนที่สาม 4 เซนครึ่งครับ เอฟซีผู้ใดเห็น จักวิธีสู้ด่างลูกวิ่ง แต่ว่าเป็นลูกหนีบครับ บ่แม่นด่างลูกกลมเด้ ลูกกลมลูกแล่นนั่นมันเฮ็ดให้ด่างขาดเร็วครับ เบิ่มเจ สำหรับผู้เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ผู้อยากรู้จัก ผู้รู้จักแล้วก็บ่เป็นหยังครับ สิพาเฮ็ดครับ ผู้ใดอยากรู้จัก เวลากู้ด่างกู้หยังกู้สำบายครับ บ่ได้จับขาว จับต้องไปสางบ้านนะ อันนี้สั้นนี่ สางนี่ ใส่อยู่นี่ แล้วขั้นตอนเดียวเลยครับ งัดลูก คือกันกับลูกวิ่งครับ แต่ว่าบ่คือกันครับ เพราะเราต้องหนีบลูกหันไว้ ใส่ขาวล่างไว้ บอกส่ำนี้ผู้เข้าใจไวก็รู้จักครับ เฮ็ดเป็น พอได้เป็นแนวทางสำหรับผู้มักใส่ด่างนะครับ ใส่มอง หาปลานะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ มาไปปรับใช้ในพื้นที่ของเจ้าของได้ครับพี่น้องครับ ด่างหลายรุ่นครับ ว่าอาชีพของเบิ่มก็สำรองแล้วครับ หาปูหาปลานี่แหละ หลังจากขับรถไถแล้ว ที่รถไถจอดน้ำก็มาก็ได้ใส่ด่างครับ หาอยากหากินสู่ลูกสู่เต้าครับ แล้วกู้มันก็ง่ายสำบาย ก็สั้นออก สั้นตอนสางไป ตอนกู้นี่ก็สั้นไปนำครับ เวลาจะกางก็สางออกอีกคือเก่านะครับ สางขากลับ ขาออก เฮ็ดแบบนี้แหละครับ จับต้องจับหยังให้ลำบากลำบนครับ บ่ต้องไปยาก ไปถึงบ้านก็เฮ็ดแนวใหม่ไปเลย เอาลงมากาง ก็จะมากางลุ่มท่งเลยครับ บ้านผู้ใดมันมีแหน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ด่างของเบิ่มใส่ปีต่อปีครับ ปีเดียวก็ได้เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าจักหน่อยก็บ่แม่นแหนได้ บัวขึ้นครับ บัวนี่ยางขาดไวครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เป็นหมู่ปากหมู่เว้ากันไปครับ มาผู้เดียวกัน ว้าเหว่อยู่ครับ เหงาอยู่ เป็นตาย้านครับ มีบึง มีหม่องบ่ท่วมหัวนะครับ น้ำนี่เลิกไปเมิดทุกหม่องทุกบ่อนครับ บ่ทุนก็เป็นตะลงมาครับ เก่งทางน้ำเพิ่นผมเบิ่งครับ ว่าเก่งก็บ่ประมาทครับ แต่ชูชีพทุกอย่างก็เตรียมพร้อมอยู่ในเรือก็มีครับ หากินทางน้ำประมาทบ่ได้ครับ แกนก็กู้ง่ายครับผม ผมโอ้โห ยาวเลยครับ เป็นลูกหนีบครับ น้อยๆ นะครับ หันใส่ข่าวด่างข้างล่างครับ ผู้เคยใส่ด่างก็จะรู้จักครับ บอกวิธีการเฮ็ดไปนำเลยครับ บนก็กู้ข่าวใส่ป้อมธรรมดานี่นะครับ ข้างบนก็ได้ ข้างล่างเฮาก็หันไว้แน่ จั่งบ่ข้องตาด่างครับ หันใส่ขาวล่างไว้เลย ล็อกมันเป็นช่องไว้ช่องมันเลย เฮ็ดให้ด่างเฮาทนนำครับ คันแม่นจับต่องบ่ โอ้ย พี่น้อง บ่ได้ บ่มีของจักเทื่อครับ คันจับต่องกางนี่ เฮ็ดสูตรนี้แล้วไปเฮ็ดจับต่องนี่ ด่างพี่น้องนี่ทนขนาดเลยครับ เฮ็ดหยังก็เวลาไปกางก็เร็วครับ แล้วหมู่ขึ้นหมดแล้ว เบิ่มตื่นสวยมื้อนี้ เจ็บตา น้ำบึงโป่งใส่ตาครับ นอนก็บ่หลับ เจ็บตาเมื่อคืน เขาเพิ่นว่า หาน้ำนมแม่ลูกอ่อนว่าซั่น ใส่ จักสิไปหาไสบาดนี้ เบิดบ้านก็บ่มีแม่ลูกอ่อนจักคนบาดพี่น้อง หาหยอดตาก็หมดอายุ ก็บ่กล้าใส่ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไคแน่ครับ เครื่องหลับเครื่องตื่น เจ็บตาครับ แนวพาไปครับ ตาก็ได้พี่น้อง เวลาสั่นด่างนี่มัน แหนมันโป่งเสียบเข้าไปในตาครับ แคะก็บ่กล้าแคะ ไปหาหมอแล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้ นอนซอบเบิ่งหามันเซาก็เซาอยู่ครับ มันเซามากอะ มื่นออกอยู่ อยากเฮ็ดด่างลูกหนีบ แต่ว่าเวลาจับแบบลูกวิ่ง ทักเข้ามานะครับ เบิ่มสิพาเฮ็ด พาบอกวิธี อธิบายให้เบิ่งฟังครับ ผู้ใดจะรู้จักว่าผู้เป็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ ก็ฟังไปซื่อก็ได้ครับ สำหรับผู้บ่ทันรู้จัก แต่ว่าประเทศมันก็ช้าแน่ละครับ เพราะว่ามัน เราต้อง โอ้ เห็น ว่าเราต้องหันลูก ใส่คีมหันใส่ขาวด่าง ขาวล่างไว้ครับ แล้วก็มีกำบีบแน่นไว้ บ่ให้มันงะออกมา บีบธรรมดาแล้วบ่แน่นคักเลยครับ ตื้นนะครับ มันตื้นสุดเลยอยู่นี่ มันตื้นสุดเลยที่ 3 เมตรนี่นะครับ กางขึ้นมาหาใส่โน่น เลิกครับน้ำโดนๆ นี่บ่มีหม่องบ่ท่วมหัวแล้วครับ เดี๋ยวนี้หัวเมิดทุกหม่อง บ่คือหน้าแล้ง หน้าแล้งหาหม่องก็ย่างได้ครับ สุดเลยครับ เรื่อยเลย ยาวเลย ปลาใหญ่ก็มีครับ แต่ผมบ่ทันได้ใส่ครับ ปลาอีสบ ปลาขาวนี่นะครับ เพราะว่ามันบ่อึดหม่องใส่อยู่ แต่แหนครับ แหนหลาย แหนมันน้ำท่วมบ่คัก น้ำหลายๆ นะครับ ทองเบิ้มยังสิเอาด่างใหญ่ลง ถ้าบ่มีก็บ่ลงเลยครับ ปีนี้ก็บ่ลง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดทาง ทุกปีเฮ็ดทางอยู่ครับ ปีนี้บ่เฮ็ด เฮ็ดทางใส่ด่าง เกี่ยวขอขอ ปีนี้บ่เฮ็ดเลย เลยบ่ได้ใส่ด่างใหญ่นำหมู่เพิ่นครับ รอเบิ่งอยู่ นี่ตัวติดปลาใหญ่ก็ยังสิเอาลงมาครับ ใส่เฟือไว้ ก็ได้ ด่างก็จะมุ่นเปื่อยครับ ด่างเบิ้มนี่ใส่พร้อมกันหมดบ่ได้เลยครับ หลาย ด่าง 7 เซน 7 เซนกับ 8 เซนก็ 15 16 ตอนนะครับ เปลี่ยนกันลงครับ เปลี่ยนใส่เอา ใส่พร้อมกับด่างถี่ก็บ่ได้ครับ ยามบ่ไหว ใส่หม่องหนึ่งห่าง หม่องหนึ่งถี่ สลับกันไปครับ แต่ว่าถี่สุดของทองเบิ้มนี่ก็ 4 เซนครึ่งครับ บ่มีถี่กว่านี้อีกแล้ว ย่าน เบิ้มย่านกรมประมงครับ เพิ่นสิมาเช็ค บ่ให้ถี่เกินครับ ฆ่าพันธุ์ปลาเพิ่นว่า ผู้กรมประมงเอาหยังคิดก็ดี ฆ่าพันธุ์ปลา อย่างที่นะครับ ย่างๆ เลย ยากนำเพิ่นดอกเฮา หาอยากหากิน ใส่ เข้าใส่ซั่นเนี่ย มีผู้ห้าม แต่ว่าทองเบิ้มมีผู้ห้ามจักเทื่อได้ล่ะครับ โดน โดนเพิ่นจั่งมาตรวจเทื่อนึง ตรวจพิธีนี่แหละครับ บ่เคร่งครัดพอปานใด บ่ใส่ด่างห่างครับ บ่ใส่ด่างถี่ มันมีเส้น 7 เส้น 5 คือเพิ่นบ่ใส่ครับ บ่เอาปลา บ่เอาปลาลูก เอาแต่ปลาพ่อกับแม่มันเลย อ้าว มีอะไร นะครับ เฮาเป็นลูกหนีบ เวลาเฮาสางก็สางง่าย เวลาสั่นก็สั่นง่าย ตอนเอาเข้าก็สั่นคำหนึ่ง เวลากางออกก็สางอีกทีหนึ่ง กางออกไปนำ สางไปนำ เลี้ยวไปก็คอ ช่อนก็ช่อน ปลาหมกตัวนี้ลงแกงนะครับพี่น้อง โอ้ ให้หน้าโอ้โห ถึง โอ้ ยาวแล้วครับพี่น้อง ลาพาจากพี่น้อง คลิปนี้ก็มีหยังหลายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเบิ้มนี่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ปลาร่วมนำกันพุ้นละ รถพุ้นละครับ ปลารวมนำกันครับพี่น้องครับ ประมาณนี้แหละครับ ปลารวม สลีก็มี แรงใส่บังลั่นครับพี่น้อง ผมใส่บังลั่น ปลาด่างห่าง ด่างห่างตอนหนึ่งครับ ด่าง 7 เส้นตอนหนึ่ง นี่ก็ 4 เส้นเคิ่งครับ สี่ตอน ตรงนี้แหละครับ